ด่วนเลยครับ YouTube สั่งปิดสร้างรายได้ ล้างบางช่อง AI มือใหม่อย่างเราเนี่ยจะมีวิธีการเอาตัวรอดอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ นะก่อนอื่นเลยนะครับ ในคลิปนี้ทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ผมค้นคว้ามานะ แล้วก็ใส่ประสบการณ์ตัวเองลงไปด้วย ท่านไหนเห็นเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลยนะครับ นะพี่น้องหลายคน นะที่เข้ามาติดต่อผมเนี่ยส่วนมากเลยตอนนี้ก็คือจะเหมือนกับพี่เชเนี่ยแหละ นะก็คือจะมาบ่นว่าทำไมตอนนี้เนี่ยช่องของ AI นะครับผมนะโดนปิดกันแบบว่าเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะว่าเพราะทำไม เพราะว่านี่ครับผมนะ CEO ของเจ้าตัว YouTube นะครับคุณนิวเนี่ย เขาได้ไปให้ ข้อมูลกับนิตยสารไทม์ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับว่าตอนนี้เนี่ย YouTube นะเน้นในส่วนของการใช้ AI ใน 2 รูปแบบ คือใช้ AI ในการที่จะช่วยทำคลิป อย่างเช่นในปีหน้าก็จะมี การใช้ Veo 3 ใช่ไหม ในคลิป Short แล้วก็ในแอป YouTube Create แล้วก็ประเด็นที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือจะใช้ AI ในการตรวจสอบคลิปด้วย นะซึ่งแน่นอนละครับพี่น้องถ้าใช้ AI ตรวจสอบเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถตรวจสอบได้แบบว่าละเอียด แล้วก็จำนวนเยอะมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยมีการกวาดล้างกันยกใหญ่เลยแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า AI ตรวจเนี่ยนะครับมันก็มีข้อผิดพลาดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในช่วงท้ายคลิปนะว่า ถ้า AI ตรวจสอบและผิดพลาดเนี่ยเรามีโอกาสจะได้ช่องกลับคืนมาหรือเปิดสร้างรายได้ผ่านนะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยจากคำสัมภาษณ์ของทาง CEO ของ YouTube นะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะที่ทางเจ้าตัวหนังสือพิมพ์ The Guardian ได้ออกรายงานข่าวนะครับเมื่อ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองว่า YouTube นะครับได้ลบช่อง ที่ใช้ AI เนี่ยแหละในการสร้างเนื้อหาปลอม หรือที่เขาเรียกว่า Fake News นั่นแหละครับผมกว่า 150 ช่องนะ ซึ่งมียอดคนดูแล้วประมาณถึง 1,200 ล้านวิวเลย นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้พี่น้องฟังนะเผื่อว่าท่านไหนทำอยู่อย่างไร นะก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นเนื้อหาที่ปลอมแบบนี้เนี่ยนอกจากจะผิดกฎแล้วเนี่ยมันบาปด้วยนะครับพี่น้องนะอย่าไปทำเลยนะแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีแนวทางประมาณไหนบ้างที่เขาทำกันอยู่นะ อันดับแรกนะก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยพี่น้องเคยเห็นไหมผมนี่เจอหลายรอบเลยนะก็คือพี่หลิวของผม นะพี่หลิวเตอร์หัวเนี่ยผมเจอมา 2-3 รอบแล้วมีข่าวว่าพี่หลิวเนี่ยได้ตุยไปแล้ว ทั้งที่จริงแล้วนะครับเขายังอยู่นะ แต่ที่หลายๆคนทำคลิปนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่หวังดีเนี่ยก็เพราะต้องการที่จะทำคอนเทนต์เรียกยอดคนดูเรียกยอดไลค์จะได้ผ่านกฎจะได้มีรายได้จากค่าโฆษณานั่นเอง นะซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าพี่น้องอย่าไปทำเลยนะเพราะว่ามันผิดกฎชัดเจนและมันก็ผิดศีลธรรมด้วยในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับ fake news แบบที่2ที่คนชอบทำกันนะก็คือนี่ครับ เอาเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเช่นในรูปนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ เราเอาเหตุการณ์มาเล่าว่าโหตอนนี้มีการรถชนกันวินาศสันตโลเลยตรงแถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นเรื่องจริง นะแต่ที่เขาทำคลิปมาเพราะว่าเขาต้องการเหมือนเดิมเลยยอดคนดูเพื่อที่ว่าช่องเขาจะได้โตแล้วก็จะได้ผ่านกฎแล้วก็จะมีรายได้ไวๆอันนี้ข่าวอันไหนที่ไม่เป็นเรื่องจริงและพี่น้องมาทำแบบนี้เขาเรียกว่า fake news นะครับผม นะต้องระวังนะไม่ใช่แค่กฎ YouTube พี่น้องอาจจะซวยในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับตรงนี้นะอาจจะโดนพรบคอมได้นะครับ ต่อมาครับ นี่ที่คนนิยมชอบทำในส่วนข้อนี้ก็คือ เอา เรื่องของการดูแลสุขภาพ ที่แชร์ผ่านกันมาในไลน์นั่นแหละ เอามาทำเป็นคลิปแบบจริงๆจังๆเลยว่าโอ้โหอย่างเช่นคลิปนี้นะโอ้น้ำมะนาวสู้มะเร็งแบบนี้เนี่ยนะครับแบบนี้นี่ผิดกฎนะครับพี่น้อง นะข้อมูลทางสุขภาพที่เราจะเอามาทำคลิปใช้ได้ มันจะต้องมีหลักฐานยืนยัน นะจาก เขาเรียกว่าอะไรนะองค์การอนามัยโลกหรือไม่ก็ต้องเป็นกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย แบบนี้เราถึงจะมาทำข้อมูลได้นะครับแต่ถ้าพี่น้องไปเจอบทความของอะไรมาที่ไม่มีแหล่งยืนยันชัดเจนอย่าเอามาทำนะครับพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวคนไหนที่เขาไม่รู้อีโนอีเน่เนี่ย พ่อแก่แม่แก่ดูเสร็จแล้วไปทำตามแล้วเนี่ยเกิดมีปัญหาหรือตุยขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่น้องจะบาปหนักเลยแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อย่าไปทำนะ แล้วก็ต่อมาครับผมข้อที่4อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอันนี้หลอกลวงกันเยอะมากๆเลยก็คือ ทำคลิปหลอกว่าให้เราไปลงทุน ในส่วนของหุ้นตัวนี้คริปโตตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับ แบบนี้ก็เป็น fake news เช่นเดียวกันอันนี้พี่น้องก็จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอกนะครับนะเช่น นั่งหายใจเฉยๆนะเราก็จะได้เงินแล้วแบบนี้มีอยู่2ทางเท่านั้นก็คือ1ถูกหวย2ก็คือบ้านรวยถึงมันจะเป็นไปได้นั่นเองนะ นี่คือข้อที่4นะครับแล้วก็ข้อที่5นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะก็คือ ถ้าพี่น้องเนี่ยเอา AI ไปสร้างตัวละคร นะที่เป็นมีชีวิตอยู่จริงอาจจะเสียไปแล้วอย่างไร นะครับโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงนั่นเองนะอย่างเช่นตัวอย่างที่พี่น้องดูนั่นแหละผมเอาสตีฟ จ็อบส์มานะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตสตีฟ จ็อบส์หน่อยนะยกตัวอย่างเฉยๆนะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาตัวละครนะครับผมขอขยายความนิดนึงนะ เดี๋ยวพี่น้องจะแย้งผมว่าทำไมเราเห็นแบบว่าโอ้โหคนทำ AI เพียบเลย เอาหน้าของโดนัลด์ทรัมป์มาเอาหน้าใครมาอันนี้มันมี limit ของมันอยู่นะก็คือถ้าพี่น้องเนี่ยจะเอาหน้า นะครับที่สื่อถึงคนที่มีชื่อเสียงเพื่อที่ว่าเราก็จะได้อะไรนะ เราก็จะได้เรียกยอดวิวยอดไลค์ นะครับมันก็ทำได้นะครับผมก็คือว่าถ้าเราเนี่ยเอามาล้อเลียน ล้อเลียนแบบสนุกสนุกขำๆอ่ะแบบที่ผมทำเนี่ยผมว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร นะหรือว่าจะเอามาเป็นเรื่องของการรายงานข่าวก็ได้ นะหรือว่าถ้าเขาพูดอะไรที่เป็นคำคมจริงๆนะเขาพูดจริงๆเราก็ใส่ข้อความลงไปก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เชิงสร้างสรรค์แต่ที่ไม่ได้นะครับก็คือว่า ทำให้คนอื่นเชื่อว่า เขาทำในสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำจริงๆนะอย่างเช่นเอาหน้าสตีฟ จ็อบส์ไปแล้ว ก็อ้างอิงพูดประมาณว่าเขาเนี่ย ได้ไปทำนู่นทำนี่มาทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำจริงๆแบบนี้ก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือส่วนประเด็นแรกนะในส่วนของ Fake News นะครับที่ทางหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่ามีการกวาดล้างช่อง AI ไปบานเบอะเยอะแยะเลยนะ ต่อมาครับผมต่อมาก็คือผมจะบอกถึงวิธีการนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนเนี่ย ที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่าอยากจะใช้ AI ทำช่องแล้วอยากจะอยู่รอดปลอดภัยในปีต่อๆไปนี้ ผมเชื่อมั่นว่ามันจะมีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะ CEO เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะใช้ AI ตรวจสอบนะครับ นะข้อแรกก็คือว่า 1. ไม่ว่าพี่น้องจะใช้ AI ทำคลิปอะไรก็ตามแต่นะ อย่าให้ AI เนี่ย อ่านบทเป็นนกแก้วนกขุนทอง นะก็คือพี่น้องอย่างเช่นนิยายนิทานพัฒนาตัวเอง พี่น้องก็ไปใช้ Gemini คิดเนื้อหามาแล้วก็โยนใส่ Google AI Studio Chrome จบได้คลิปแล้วแบบนี้มีโอกาสโดนสูงนะครับผมนะในเรื่องของข้อหาอาจจะเป็น เนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่หรืออาจจะเป็นเนื้อหาซ้ำนะเพราะว่าคุณค่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ถึงแม้ว่าไม่โดนอย่างไรผมเห็นคลิปแนวนี้เนี่ยเยอะมากๆนะไม่โดนเล่นจริงแต่ว่ายอดวิวก็เตี้ยต่ำดินเพราะว่ามันซ้ำจนคนเขาไม่อยากจะดูแล้วนะ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะก็จะมีแต่แค่การปล่อยวางปล่อยอย่างเดียวโอ้โห แนวพัฒนาตัวเองก็จะมีอะไรครับผมเรื่องของวินัย นะโอ้ยฟังจนเอียนแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นถ้าพี่น้องอยากจะเติบโตแล้วก็เปิดสร้างรายได้ผ่านนะครับ อันนี้อันแรกนะ อันที่สองก็คือว่า ให้พี่น้องนะครับถ้าอยากจะอยู่รอดปลอดภัยนะให้เราเนี่ยใส่เจ้าตัวบทวิเคราะห์ ที่เราคิดขึ้นมาเองเนี่ยจากประสบการณ์จากความรู้จากความคิดเห็นของเราเนี่ยนะครับ เพิ่มเติมลงไปในคลิปด้วยนะอย่าเอาข้อมูลทั้งหมดที่มาจาก AI ทั้งดุ้นเนี่ยใส่ลงไป แบบนี้มันก็จะคล้ายๆแล้วก็มันก็จะซ้ำๆกับคนอื่นนั่นเองแต่ถ้าเป็นบทวิเคราะห์ของเราแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความแตกต่างนะครับอันนี้แนะนำเลยนะข้อนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะ ต่อมาครับข้อที่3นะครับผมก็คือ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับแนะนำเลยอันนี้ผมว่าก็จะเป็นตัวช่วย ที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้จากการใช้ AI ทำคลิปนะก็คือ พากย์เสียงนั่นเองนะครับอย่าไปใช้เจ้าตัวAI พากย์เสียงอย่างเดียวคือมันใช้ได้นะพี่น้องแต่อย่างน้อยๆเนี่ยในส่วนใดส่วนหนึ่งของคลิปเนี่ยก็ควรจะมีเสียงของเราพากย์ลงไปบ้าง นะ หรือว่าอาจจะมีหน้าของเราโผล่เข้าไปบ้างแบบนี้ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะAI ก็จะไม่มาทำโทษเรานะ นะครับผม นะเนี่ยแหละเรื่องของการพากย์เสียงผมว่าเราต้องยอมเหนื่อยอีกนิดนึง นะเพื่อที่ว่าเหนื่อยวันนี้สบายในอนาคต นะดีกว่าสบายในวันนี้คือทำคลิปง่ายๆกดปุ่มเดียวจบใช้โน้ตบุ๊ก LM ปุ่มเดียวจบแต่อนาคตลำบากเพราะว่าช่องของเรามันไม่เติบโตหรือว่าอาจจะโดนเล่นงานก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะก็คือ นี่อันนี้ลืมบอกไปเสียงเนี่ยถ้าเป็นเสียงเรานะครับผมคนจะชอบฟังนะเพราะมันดูถึงความตั้งใจของเราในการทำคลิปแล้วมันก็สื่อถึงความจริงใจของเราด้วยนะ ต่อมาครับก็คือพี่น้องก็เวลาตัดต่อนะลองใส่เจ้าตัวเสียงประกอบลงไปด้วยเช่นถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาตัวเองก็จะมีเสียงแทนแทนทำหนังผีก็จะมีเสียง อะไรแบบนี้ใส่ลงไปด้วย จะเป็นการเพิ่มอรรถรสในการฟังช่องของเรามันก็จะโดดเด่นแล้วก็แตกต่าง แบบนี้นอกจากอยู่รอดปลอดภัยแล้วช่องก็มีโอกาสเติบโตแล้วก็ผ่านกฎด้วยนะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าเสียงเอฟเฟกต์ในแอปตัดต่อต่างๆ เช่น CapCut YouTube Create มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ใช้ได้เลยนะ ยกเว้นว่าเป็นเสียงเพลงเนี่ย ในแอปตัดต่อแบบนี้อย่าไปใช้นะอย่างเงี้ยจะติดลิขสิทธิ์ ยกเว้นว่าพี่น้องใช้แอปตัดต่อที่ชื่อว่า YouTube Create แบบนี้จะไม่โดนลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าเพลงเนี่ยมันมาจากหลังบ้าน YouTube โดยตรงเลย อันนี้คือข้อนี้นะครับผมใส่เสียงเอฟเฟกต์ลงไปด้วย ต่อมาครับผม อันนี้เนี่ยพี่น้องก็ต้องระวังนะ ก็คือเวลาเราตัดต่อเนี่ย นะครับ เราอาจจะไปเอาคลิปฟรีมาจากที่ต่างๆ เช่น Pixabay อาจจะไปเอาคลิปฟรีจากเว็บอย่างเช่น Canva นะ ถ้าไปเอามาใช้เยอะๆแล้วเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าคลิปสวยๆเนี่ย นะเนื่องจากมันใช้ฟรีใช่ไหมมันก็จะมีหลายคนเอาไปใช้ซ้ำกับเรานั่นเอง นะถ้ามันซ้ำบ่อยๆแล้วเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสที่จะโดนเล่นงานเป็นไปได้นะอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าพี่น้องไม่สามารถถ่ายเองได้อย่างไร ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยใช้ AI ในการสร้างวิดีโอฟรี นะตอนนี้ก็มีหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Grok ก็แจ๋ว นะ Meta ก็แจ๋วที่ยังใช้ฟรีอยู่นะแต่ในอนาคตผมไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้ยังใช้ฟรีอยู่ นะครับหรือว่าจะใช้ของทาง Gemini ก็มีนะ Veo 2 Veo 3 ก็มีให้ทดลองใช้ใช่ไหมในส่วนของ Wix หรือ Labs Google Flow ก็มีนะผมว่า นะครับอย่างน้อยๆนะเอาคลิปที่เราสร้างขึ้นมาเองบ้างอย่าไปใช้จากของแพลตฟอร์มอย่างเดียวเช่นใน Canva แบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสจะไปซ้ำกับคนอื่นได้นะ เรียกได้ว่าเราพยายามปิดทุกความเสี่ยงนั่นเองนะ แล้วก็นี่นะครับผมก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาที่พี่น้องเนี่ยหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นการเตือนพี่น้องที่ทำเป็นแนวนิยายเสียง หรือว่าเรื่องเล่าอะไรก็แล้วแต่นะที่ทั้งคลิปเนี่ยมีอยู่รูปเดียว นะมีอยู่รูปเดียวไม่พอเสียงยังเป็น AI อีกแบบนี้เนี่ยมีโอกาสขึ้นสวรรค์สูงมากเลยนะครับ นะคือให้พี่น้องเลือกนะ รูปเดียวได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นเสียงเราแบบนี้โอเค แต่ถ้าเป็นเสียง AI แล้วเนี่ยแนะนำว่ารูปเดียวไม่ work แน่นอนนะครับเราต้องพยายามนะในการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนคลิปบ่อยๆเพื่อให้ระบบเห็นว่า คลิปของเราเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรที่มันแตกต่างจากคลิปอื่นๆบ้าง นะครับอันนี้นะให้พี่น้องเลือกนะว่าจะแตกต่างด้วยการพากย์เสียงเอาเสียงเราหรือเสียง AI หรือจะแตกต่างด้วยการเปลี่ยนรูปบ่อยๆนั่นเองนะรูปหรือคลิปบ่อยๆก็อย่าลืมนะใช้ AI สร้างขึ้นมาใหม่ ดีกว่าไปใช้ในแพลตฟอร์มฟรีต่างๆเช่น Pixabay อย่างที่ผมบอกไปหรือ Canva นั่นเอง นะจะได้ลดความเสี่ยงที่จะโดนแจ้งข้อหาเนื้อหาซ้ำหรือเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นะ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็คือสุดท้ายแล้ว ถ้าพี่น้องนะครับทำ คลิปโดยใช้ AI แล้วเนี่ย ถ้าคลิปนี้เนี่ยมันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับคนหรือสถานที่ที่มันมีอยู่จริงนะเช่นเสาชิงช้าอนุสาวรีย์ชัย หรือว่าคนเรามีการพูดถึงคนใดคนหนึ่งที่มีจริงอยู่ในโลกนี้ เวลาที่เราอัปโหลดแล้วเนี่ยนะครับตรงอัปโหลดนะในแอป YouTube เนี่ยเขาจะมีให้เลือกว่ามันเป็นเนื้อหาที่ดัดแปลงหรือเปล่า เราก็ต้องติ๊กถูกไปนะครับว่ามันเป็นเนื้อหาที่ดัดแปลงด้วย นะท่านไหนที่เนื้อหาสอดคล้องกับคนแล้วก็สถานที่ แต่ไม่ได้ติ๊กถูกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวความซวยจะมาเยือนเสียก่อนนะเพราะว่าอาจจะโดนเล่นงานก็ได้นะครับผม นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับพี่น้องก็เอาไปปรับใช้เลยนะ แนวทางป้องกันสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าที่ใช้ AI ในการทำคลิป นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าต่อให้พี่น้องทำแบบที่ผมบอกมาทั้งหมดเลยนะ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบของ YouTube ณตอนนี้นะครับที่ผมทำคลิปอยู่ เดือนธันวาคมนะวันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 20 ธันวาคมครับระบบ AI มันยังไม่นิ่งนะมันยังเอออยู่ เพราะอะไรล่ะครับผมเพราะนี่ครับ มันมีอยู่ช่องหนึ่งนะครับผมชื่อว่า Splash Plate ช่องนี้เนี่ยสงสัยไม่ได้ไหว้เจ้าแน่เลยนะทำเกี่ยวกับโปเกมอน เขาก็ทำของเขาดีๆนะก็คือทำด้วยตัวเอง นะไม่ได้เอาคลิปชาวบ้านมาเลยแต่ AI ของทาง YouTube เนี่ยดันตรวจสอบผิดครับ ว่าช่องนี้เนี่ยไปเอาคลิปของคนอื่นมาใช้ก็เลยสั่งจัดการแบนเลยนะแต่โชคดีนะครับผมที่ช่องนี้เนี่ยรู้ช่องทางการติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับ ว่าติดต่อที่ไหน นะเขาก็เลยไปติดต่อ เสร็จแล้วก็ได้ช่องกลับคืนมาเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ YouTube เนี่ยเขาติดต่อแล้วเขาก็บอกว่า ขออภัยด้วยนะคะว่าAI ของดิฉันมันตรวจสอบผิดนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องท่านไหนมั่นใจว่า เราไม่ได้ผิดจริงๆนะหรือมั่นใจว่าได้ทำตามที่ผมแนะนำไปแล้ว 5-6 ข้อนั้นแล้วเนี่ย นะแล้วโดนแจ้งปิดเมื่อไหร่ผมแนะนำพี่น้องให้ไปติดต่อทาง เจ้าตัว YouTube ได้เลยนะครับนะซึ่งช่องทางการติดต่อที่ผมคิดว่าณตอนนี้นะมันเป็นช่องทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะ ก็คือช่องทางนี้นะครับนี่ ไปที่แพลตฟอร์มที่ชื่อ X เลยนะครับ นะแล้วก็ติดต่อ ID ที่ชื่อว่า @teamyoutube นะพี่น้อง ผมเคยเจอเนี่ยแบบตกใจมากมีคนพิมพ์ไปถามนะ แค่9นาทีเองมีเจ้าหน้าที่มาตอบแล้วนะ โคตรไวเลยแต่ถ้าพี่น้องไปถามทางอีเมลแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาบ่นกับผมนะ ถาม ขอโทษทีนะถาม A ตอบ B ตอบไม่ค่อยจะตรงคำถามสักเท่าไหร่แล้วก็ตอบช้าด้วย นะแนะนำว่าให้ไปติดต่อที่ @teamyoutube แต่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะซึ่งตัวนี้ถ้าพี่น้องพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่สะดวกอย่างไรก็ใช้ Gemini ได้นะ พิมพ์ข้อความลงไปใน Gemini แล้วก็บอกให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ก็เข้าไปถามเขาได้เช่นเดียวกัน นะ นะครับก็ต้องยอมรับนะว่าระบบ AI นะครับตอนนี้มันก็ยังเรียนรู้อยู่นะ มันก็มีโอกาสที่จะทำผิดได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหน งานเข้า นะครับตรวจสอบผิดพี่น้องก็รีบแจ้งเลยเพราะว่าเราก็จะมีโอกาสได้เจ้าตัวสถานะการเปิดสร้างรายได้คืนหรือว่าช่องของเราอาจจะโดนปิดแล้วอาจจะได้กลับคืนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับไปติดต่อที่นี่เลยนะแพลตฟอร์ม X นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับพี่น้องท่านไหนเนี่ย ฟังแล้วนะครับผมมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาในเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับ YouTube นะครับก็มาปรึกษาผมได้ฟรีเลยนะครับที่ LINE ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ได้เลยนะปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ฝากซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวของพี่สาวผมด้วยนะ สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาตินะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสแล้วซื้อไปจัดงานเลี้ยงที่ออฟฟิศซื้อไปเยี่ยมอากงอาม่าได้เลยรับรองว่าชอบแน่นอนนะมีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลยนะ เช่นไส้ ฟักทองญี่ปุ่นแอลมอนด์ช็อกโกแลตถั่วลูกไก่เห็ดออรินจิติดต่อได้ที่ไลน์นี้เลยนะครับผมก็จะมอบ ebook ให้ด้วยนะ สอนตัดต่อ CapCut นะ แล้วก็สุดท้ายครับผมถ้าไม่ก้าวใกล้แค่ไหนก็ไม่ถึงนะครับนะใจเราก็ต้องกล้าด้วยนะพี่น้อง นะเป็นธรรมดาที่ใจของเราเริ่มต้นก็จะไม่กล้าเพราะว่าสมองของเราเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันเสี่ยงเพราะกลัวความล้มเหลว แต่ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องกล้าทำอะไรที่เราไม่เคยทำ นะเชื่อเถอะแรกๆก็อาจจะเหนื่อยอาจจะยากแต่ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินแล้วเราก็จะเก่งเองเพราะว่าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเรากับเขาก็มี อวัยวะครบ 32 เช่นเดียวกัน ยังไงแล้วถ้าใครยังไม่ผ่านกฎอย่างไรนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด